ล่าสุดนะครับทางสื่อสำนักข่าวหลายสำนักเนี่ยได้ออกมาบอกว่าลิซ่านั้นได้ปฏิเสธสัญญา วาย จี อีกครั้งนะครับก็เป็นสัญญาที่มีมูลค่ามากกว่า สี่สิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ สวัสดีครับทุกคนอย่างที่ทุกคนรู้กันนะครับว่าในตอนนี้เนี่ยสัญญาของ Blackpink นั้นคลุมเครือมากๆแล้วก็จะมีคอนเสิร์ตสุดท้ายนะครับในเกาหลี และถึงแม้ว่าสัญญาฉบับแรกของ Blackpink นะครับจะหมดลงตั้งแต่เดือนสิงหาคมแล้วแต่ว่าในตอนนี้นะครับข่าวการต่อสัญญานั้นก็ยังไม่สิ้นสุดเนื่องจากยังไม่มีอะไรที่ชัดเจนนะครับจากทางค่าย วาย จี แล้วก็ยังไม่มีประกาศออกมาอย่างฉบับเต็มนะครับว่า Blackpink นั้นจะต่อสัญญาหรือไม่ซึ่งจากที่เห็นแฟนคลับทั้งสองฝั่งนะครับก็มีฝั่งที่อยากให้ต่อสัญญากับ วาย จี นะครับแล้วก็มีฝั่งที่ไม่อยากให้ต่อสัญญากับ วาย จี ซึ่งแฟนคลับของลิซ่าหลายคนนะครับก็ได้บอกว่าไม่อยากให้ลิซ่าเนี่ยต่อสัญญากับทาง วาย จี เท่าไหร่นะครับแต่ก็มีบางส่วนอยากให้ต่ออยู่ส่วนที่ไม่อยากให้ต่อเนี่ยก็คิดว่าลิซ่านะครับถ้าไม่ไปกับ วาย จี นั้นจะมีโอกาสงานเยอะกว่านี้นะครับและก็มีทางเลือกมากขึ้นนะครับในการตัดสินใจในการทำงานแต่ส่วนที่อยากให้ต่อนะครับก็อยากให้อยู่กับวงต่อไปเรื่อยๆเป็นวงที่มีความแข็งแกร่งนะครับและก็สร้างตำนานของทาง K-pop กรุ๊ปฝั่งหญิงนะครับให้ไปสุดทางเลยทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับถ้าเกิดว่าต่อเนี่ยทางแฟนคลับก็อยากให้ทาง วาย จี นั้นให้อิสระลิซ่านะครับในการทำงานมากขึ้นนั่นแหละครับล่าสุดนี้เมื่อวานในตอนเย็นนะครับทางสื่อเกาหลีเนี่ยก็ได้เล่นข่าวลิซ่าขึ้นมาอีกรอบเป็นข่าวระหว่างลิซ่ากับ วาย จี นะครับในเรื่องต่อสัญญานี่แหละโดยข่าวนี้นะครับก็ได้รับการแชร์กันอย่างต่อเนื่องนะครับโดยสำนักข่าวมากมายในโลกอินเทอร์เน็ตนะครับแต่ว่าแหล่งข่าวต้นๆเนี่ยมาจาก Star News นะครับว่าลิซ่าหรือว่าลิซ่าวง Blackpink นะครับจะไม่ทำการต่อสัญญา วาย จี โดยเธอนั้นทำการปฏิเสธนะครับสัญญาของ วาย จี ล่าสุดที่ทาง วาย จี หรือ วาย จี Entertainment ต้นสังกัดเนี่ยได้ให้เธอมาโดยในแหล่งข่าวเนี่ยได้ระบุว่าในสัญญานี้นะครับมีมูลค่ามากถึง สี่สิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือถ้าตีเป็นเงินไทยนะครับก็ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ ล้านบาทนะครับก็เรียกได้ว่าเงินพันล้านเนี่ยในตอนนี้ในการพูดคุยสัญญามันไม่ใช่ประเด็นที่ใหญ่เท่าไหร่แล้วนะครับเงินพันล้านสำหรับสมาชิกในวง Blackpink เองแล้วก็ตัวลิซ่าเองนะครับเพราะว่าใครก็เห็นว่าถ้าจ่ายเงินพันล้านแล้วได้ตัวลิซ่ามาเนี่ยเป็นอะไรที่คุ้มแน่นอนนะครับแต่ก็นั่นแหละแหล่งข่าวนะครับได้บอกว่าเธอนั้นได้ปฏิเสธไปแล้วนะครับลิซ่าเนี่ยไม่ได้รับข้อตกลงหรือข้อเสนอพันล้านนี้ของ วาย จี นะครับแต่ก็อย่างที่แอดมินย้ำเสมอมานะครับว่านี่ยังคงเป็นแค่ข่าวลือๆนะครับไม่ใช่ข่าวที่ยืนยันจากทาง วาย จี และตัวลิซ่าจริงๆอย่างเช่นในช่วงต้นปีนะครับก็มีจากค่ายจีนเนี่ยมาขอลิซ่านะครับในราคาค่าตัวไป แปดสิบ กว่าล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ สองพันเจ็ดร้อย ล้านบาทซึ่งถ้าอิงจากข่าวนี้และข่าวนี้เป็นจริงนะครับถ้า วาย จี อยากได้ตัวลิซ่าต่อเนี่ยแอดมินคิดว่าน่าจะต้องจ่ายเยอะกว่านี้แล้วก็ทาง วาย จี นะครับน่าจะต้องทุ่มทุนกว่านี้ด้วยก่อนนะครับคาดเดาได้หลายอย่างว่าเป็นข่าวที่ได้รับมาจริงๆหรือว่าเป็นข่าวปั่นกระแสหรือไม่ก็เป็นข่าวปั่นหุ้นหรือเปล่านะครับนอกจากนั้นในแหล่งข่าวนะครับยังได้ระบุว่าสัญญานี้เนี่ยก็เป็นสัญญาที่สองแล้วนะครับที่ วาย จี นั้นให้ลิซ่าแล้วก็เป็นสัญญาที่สองแล้วนะครับที่ลิซ่าเนี่ยปฏิเสธ วาย จี ซึ่งถ้าข่าวนี้เป็นจริงนะครับแอดมินคิดว่า วาย จี เนี่ยต้องเริ่มที่จะงัดไม้เด็ดในการต่อสัญญาของลิซ่าออกมาแล้วนะครับเพราะว่าลิซ่าเนี่ยก็หมดสัญญาไปสักพักหนึ่งแล้วด้วย โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับข่าวที่กำลังเป็นกระแสร้อนของลิซ่าที่เพิ่งปล่อยออกมาเมื่อวานนะครับ ก็ถ้าเกิดว่ามีข่าวการต่อสัญญาหรือว่าอะไรเคลื่อนไหวเพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวแอดมินเนี่ยจะมาอัปเดตอีกทีครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยแอดมินก็ขอตัวลาไปก่อน ถ้าเกิดว่าใครชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้แอดมินด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ